ขอชี้แจงนะครับ ผมไม่เคยพูดว่าบาดแผลน้องแตงโมเกิดจากมีด K2 หรือเจ้าของมีดเป็นคนทำ ซึ่งเจ้าของมีดก็ควรอธิบายให้สังคมรับทราบว่า แผลใหญ่ต้นขาขวาของน้องแตงโมเกิดขึ้นได้อย่างไร ถ้าตัวเองไม่ได้ทำ และนึกอย่างไรถึงโยนของมีคมทิ้งน้ำ แต่ผมพูดเสมอว่า แผลไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือ ที่ผมนำมีด K2 มาเป็นตัวอย่างทดลอง เพราะว่าตำรวจบอกพยานหลักฐานในจุดเกิดเหตุ ไม่พบมีดหรือของมีคม ที่พิสูจน์ได้ว่าเป็นต้นเหตุทำให้เกิดบาดแผล มีคลิปทิ้งขวดแก้วและวัตถุต่างๆลงแม่น้ำ มีคลิปใช้ Tactical Knife เปิดปิดด้วยมือเดียว ซึ่งอาจเป็น K2 หรือยี่ห้ออื่นๆ ถึงแม้สิ่งของต่างๆเหล่านี้ถูกโยนทิ้งน้ำไปแล้ว เราก็ควรนำสิ่งของใกล้เคียงกันมาทดสอบ ถ้าผลการทดสอบเข้าได้ แล้วยังไม่มีคำอธิบายจากคนบนเรือทั้ง 5 คน ก็ต้องตั้งข้อหาใหม่แล้ว แต่คุณตำรวจกลับต้องมาลำบากในการพยายามพิสูจน์ว่าบาดแผลเกิดจากใบพัดเรือ เช่น เอาหมูมัดกับรถยก ขับเข้าหาใบพัด หรือใช้คน 4 คนขึงเชือกโยนหมูเข้าหาใบพัด ประหนึ่งว่าหมูถูกดูดเข้าหาใบพัด ซึ่งในความเป็นจริง ถ้าเข้าทางด้าน positive pressure ของใบพัด มันจะดันออก แต่ไม่ว่าจะพยายามอย่างไร บาดแผลที่เกิดขึ้น มันก็ไม่เป็นแผลยาวแผลเดียว ขอบเรียบอยู่ทางด้านในของต้นขาหมู ก่อนวันที่ 26 เมษายน ผมเชื่อว่าเป็นอุบัติเหตุธรรมดา จึงไม่ได้ติดใจอะไร แต่จากการนำเสนอตอนที่ 4 ชันสูตรพลิกศพ ผิดจากความเป็นจริงมาก ไม่เพียงแต่ภาพบาดแผลของไมซายกรูเท่านั้น ยังมีภาพอื่นๆตลอดจนเนื้อหา ซึ่งผมเองก็รู้สึกว่าเหมือนถูกหลอก จึงย้อนกลับไปอ่านข้อมูล ซึ่งได้รับเมื่อวันที่ 21 มีนาคมโดยละเอียด ซึ่งพบความแปลกหลายประการ สิ่งสำคัญลำดับแรกที่ต้องพิสูจน์ให้ได้คือ สาธิตบาดแผลที่เกิดจากใบพัดเรือ ขณะกำลังหมุนให้ออกมาเป็นแผลยาว แผลเดียว ขอบเรียบ แล้วโชว์วิดีโอ ไม่เอาภาพนิ่ง แบบช็อตเดียว ไม่ตัดต่อ ส่วนเรื่องร่างกายจะต้องอยู่ในท่าไหน ต้นขาด้านในถึงจะโดนใบพัดเรือ ก็ใช้หลักจุลศาสตร์ของเรือมาอธิบาย โดยผู้เชี่ยวชาญที่มีโปรไฟล์สนับสนุน ก็จะทำให้ประชาชนหมดสิ้นข้อสงสัยในประเด็นนี้ ถ้าสิ่งสำคัญลำดับแรกยังทำไม่ได้ หรืออ้างว่าทำได้แต่อยู่ในสำนวน เปิดเผยไม่ได้ แล้วยังพยายามทุกวิถีทางในการช่วยกันสุดๆ ก็ไม่แปลกที่ประชาชนรวมทั้งผมในตอนนี้ จะคิดเป็นอื่น ซึ่งไม่ใช่อุบัติเหตุ ผมไม่ใช่ผู้เกี่ยวข้องในการทำคดี และผมไม่เคยได้อ่านสำนวน ผมก็ไม่มีญาณทิพย์อะไรที่จะหยั่งรู้ว่า อะไรอยู่หรืออะไรไม่อยู่ในสำนวน ผมเขียนความคิดเห็นส่วนตัวในเฟซบุ๊กส่วนตัว ไม่ได้หิวแสง ไม่เคยให้สัมภาษณ์ออกสื่อ แต่หิวความจริงและความยุติธรรมเหมือนประชาชนส่วนใหญ่ในขณะนี้